สวยมาก ลมเย็นๆนะอุ้ยระวังค่ะระวังน้องหมาโอ้โหน้องหมามีน้องหมาด้วย ไม่เห่าเลยอ่ะถ้าเป็นซิซี่เลมอนนี่เห่าแล้วเนี่ย สิงโตพ่นใส่หัวหนูยิ้มเลยอ่ะพ่นน้ำใส่หัวหนูยิ้มข้ามไปเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมไปนู่นแล้วนะคะเราจะเดินจากโรงแรมของเรานะคะไปเมอร์ไลออนนะคะดูพ่อบอมบอกว่าอยากให้ดูโรงแรมของเราตึกยี่ประมาณยี่สิบเอ็ดชั้นนะคะสูงมาก โรงแรมของเรานะคะอยู่ติดกับอ่าวมารีน่าเลยนะคะ ฮะพร้อมจะถ่ายรูปเหรอ อ๋อ โอเค เด็กๆนั่งเลยนั่งตรงไหน เย้ ออกมาหน้าโรงแรมก็ข้ามถนนไปตรงนู้นก็เป็นอ่าวมารีน่าเลยนะซึ่งเมอร์ไลออนเราจะต้องเดินเลี้ยวขวาไปอีกสักนิดนึงนะคะถึงจะถึงเมอร์ไลออน
ถ้าจะเป็นไปได้ให้ไปช่วงที่เนี่ยเอสพนาดมอ
อ๋อเอสพนาดมอ
เดินทะลุไป
มันจะมี เหมือนเหมือนทางม้าลายให้กด หยุดรถแล้วเราเดินข้ามถนนไปได้นะคะเราจะข้ามถนนกันแล้วนะคะ ข้ามไปที่ห้างเอสพนาดมอต้องรอก่อน สัญญาณไฟสีแดงขึ้นอยู่นะเดี๋ยวรอสัญญาณไฟสีเขียวนะคะเหมือนคนกำลังเดินมันจะขึ้นตรงนั้น อ่าไปแล้วเห็นไหม
อยู่ผมรับด้วยนะ
โอ้นี่เขาเนี่ยเนาะแบบกฎหมายเขาแบบเคร่งครัดคือเขามีระเบียบวินัยมากเลยเนาะ พอสัญญาณไฟขึ้น รถก็หยุดเลยนี่ มีเวลาบอกอยู่นะคะโอเคแล้วเราก็เดินลอด ผ่านเอสพนาดมอไปแล้วมันจะทะลุที่อ่าวเลยนะคะไปไปอ่าเดินออกมาแล้วนะคะโน่นเลยอยู่ทางหน้าเลย ป่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆติดกับ แม่น้ำเลยนะคะนี่คือเหมือนทางลงถ่ายนั่นไงคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เมอร์ไลออนนะคะ ซึ่งเราจะต้องเดินอ้อมไปตรงนู้นข้ามสะพานไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกับเมอร์ไลออนตรงนู้นนะคะ พร้อมหรือยังเด็กๆไป
ไปเร็ว
เดี๋ยวเร็ว
ตรงนี้มีร้านร้านขายน้ำอย่างเงี้ยขายดีมาก
เนาะ
ใช่
ร้านขายดีมากเฮ้ยผมเห็นไข่อ่ะเหมือนไข่ปิ้งบ้านเราเลยอ่ะเป็นกลมๆโหบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยคือคนก็มานั่งชิลๆริมอ่าวนะคะ โอ้ไอติมมะพร้าวค่ะ ที่นี่นะคะเขาใช้จักรยานกันเยอะมากเลย ไม่ค่อยเห็นมอเตอร์ไซค์เลยนะเห็นจักรยานกับรถยนต์ ก็ไม่ไกลนะคะเดินตรงนี้ก็ขึ้นไปตรงนู้นเรากำลังจะเดินข้ามสะพานนะคะ เด็กๆจับมือพ่อบอมไปนะวันนี้วันอาทิตย์นะคะคนค่อนข้างเยอะมาก ไหนวันนี้เราจะได้เห็นวิวด้วยตรงนู้นน่ะมันชื่อตึกอะไรนะพ่อบอมหนึ่งสองสามมีตึกสามตึกแล้วเหมือนมีเรืออยู่ข้างบนมันจะมีชื่ออยู่นะแม่ปุ๋ยจะลืมชื่อละ เด็กๆยิ้มหวานหน่อย
หนึ่งสอง
สวยมาก ลมเย็นๆนะอุ้ยระวังค่ะระวังน้องหมาโอ้โหน้องหมามีน้องหมาด้วย ไม่เห่าเลยอ่ะถ้าเป็นซีซี่เลมอนนี่เห่าแล้วเนี่ย
แรกๆก็เห่าหลังๆ
เนาะน่ารักมากมีน้องหมาด้วยอ่ะไป
เราก็โดน
ไปไป
มันเดินตัว
เดินตัวปลิวเลยปรูปรูเลยข้ามสะพานไปก็จะเจอเมอร์ไลออนแล้วนะ โอ้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนสะพานอีกนะคะ สะพานซ้อนกันหนูแย้มลมเย็นไหมมีแดดนะแต่ก็ลมเย็นสบายเนาะหนูแย้มเนาะอ๋อนี่ไงนกเขาเรียก นกสะนกสะเทินน้ำสะเทินบก <laughs> เป็นเหมือน ถ้าอยู่ในน้ำมันจะกลายเป็นเรือพอขึ้นมาข้างบนบกมันจะกลายเป็นรถ จะมีด้วยนะแม่ปุ๋ยมั่นใจว่ารถ คันนี้หรือเปล่านะคะ
โอ้เนี่ยเรือนั่นเหรอเรือเป็ดเมื่อกี้เหรอ
แม่ปุ๋ยไม่มั่นใจว่าเป็นเป็นลำนี้หรือเปล่าค่ะ
โอ้คน ใช่แล้วใช่แล้วเรืออย่างนี้แหละ ที่มันขึ้นมาได้ด้วยอ่ะ
มีมีมีล้อเป็นรถยนต์เลยนะพอขึ้นบนถนนมันจะกลายเป็นรถยนต์เลย
เซบ๊ายบาย บาย
ทริปนี้นะคะไม่ได้พาหนูยิ้มหนูแย้มมามานั่งเรือเป็ดนี่แหละเขาเรียกว่าเหมือนเรือเป็ดนะดักอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า
ไปเดินต่อ
ไปเดินต่อ
ไปเลยไปแล้วเราใกล้เมอร์ไลออนเข้ามาแล้วนะคะแต่ตรงนั้นอ่ะคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะเข้าถึงเมอร์ไลออนใกล้แค่ไหนนะคะเมื่อวานน่ะที่แม่ปุ๋ยมาเขามีเขาเป็นวันชาติสิงคโปร์นะคะ เขามีการแสดงโชว์บนเวทีแล้วก็จุดพลุอย่างสวยงามมากๆใครไม่ดูไปดูคลิปนะคะแม่ปุ๋ยถ่ายคลิปไปด้วยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอายืนอยู่นี่ก่อนยืนนี่ก่อน ใครจะลองทำ
สวยสวยมาก ใกล้ๆคนเยอะไม่รู้ว่าวิวจะแค่ไหนนะคะแต่ตรงเนี้ยวิวก็สวยแล้วนะโอ้ยิ้มแย้มดูสิทุ่น ทุ่นลอยอยู่บอก
ช่วยมันลอยอย่าให้อะไรตกนะถ้าตกก็คือ
<laughs> ใช่
เอางมไม่ได้
ลงไปเอาได้ยังไงเนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยป่ะ
หายก็ หายเลย ไปแล้วเลยน้อง
ป่ะไปต่อไปต่อป่ะลงไปถึงใกล้ๆเลยตรงนั้นนะคะเห็นไหมแม่ปุ๋ยพาเห็นเต็มๆเลยเมอร์ไลออนเป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์นะคะประเทศสิงคโปร์
ปลาคนหนึ่ง เนี่ย ต้องเห็นหยดน้ำ
ซึ่ง ตรงส่วนข้างล่างนะคะหางจะเป็นแบบเป็นปลาส่วนข้างบนจะเป็นสิงโตนะคะพ่นน้ำออกมาแบบนี้ใครมาสิงคโปร์ต้องมาถ่ายรูปกับเมอร์ไลออนนะคะไม่อย่างนั้นมาไม่ถึงสิงคโปร์ค่ะ
แม่ปุ๋ย
เอาตามพ่อบอมไปอุ้ยอุ้ยระวังเพราะว่ามีคนถ่ายรูปอยู่ แป๊บหนึ่งนะหนูยิ้มมาทางนี้แล้วพ่อบอมจะถ่ายรูปให้ให้พี่เขานะคะเป็นกลุ่มอ่า <laughs> จังหวะนี้สวยมากเลยนะดูสิเหมือน
ไม่
เปลี่ยนกันบ้างอ่ะยิ้มแย้มถอดแมสด้วยนะอ่ะพ่อบอมด้านข้างนู้นเลยนะอ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานให้พี่ถ่ายให้
เอาแม่ออกแม่ออกแม่ออกยิ้ม
Thank you thank you รบกวนพี่ถ่ายรูปเป็นครอบครัวให้นะคะเพราะว่าถ้าถ้าเราถ่ายกันเองนี่ก็จะได้มีแต่พ่อบอมหรือแม่ปุ๋ยหรือหนูยิ้มหนูแย้ม
เร็วๆแม่ปุ๋ยเร็วๆยิ้มแย้มเร็ว
อ่ะยิ้มไปกันเองก่อนก็ได้นะ
สวยมาก ดูนี่
ไหนขอดูหน่อย ว้าว หนูยิ้มมาดูสิ
น่าสวย
สิงโตพ่นใส่หัวหนูยิ้มเลยอ่ะพ่นน้ำใส่หัวหนูยิ้มข้ามไปเลยอ่ะ
ฮะ
บางคนเห็นไหมคะเขาถ่ายลงไปถ่ายข้างล่างด้วยเลยปะบางวันนะคะ ก็มันก็จะไม่พ่นน้ำใครมานี้ก็จะแบบเสียดายนิดนึงค่ะ
มาเร็วออกมาให้เขา
วันนี้เราโชคดีที่แบบมาถึงพ่นน้ำเลย
มันจะพ่นน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ไม่มั่นใจเพราะว่าแม่ปุ๋ยไปดูรีวิวนะ บางครั้งที่มาก็เจอไม่พ่นน้ำค่ะ เราได้รูปแล้วนะคะ สวยมากเป็นจังหวะที่แบบไม่มีคน แล้วเราได้รูปครอบครัวด้วยนะ พี่เขาถ่ายให้เราค่ะ ตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวแม่ปุ๋ยก็จะแบบออกไป ที่แบบคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอาตอนนี้โอเคมาทางนี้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 ฮ่า
นี่เราจะเดินรอบอ่าวกันตรงไหนอ่ะ
จากเมอร์ไลออนสถานีต่อไปที่เราจะไปคือ Garden by the Bay หนูแย้มบอกหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไง
มันเป็นต้นไม้เป็นเหล็ก เป็นภูเขา
ฮะ
พูดดังๆค่ะ
อะไรนะคะลูกเดี๋ยว
เป็นเหล็ก
เป็นอะไรคะ
หนู
หนูแย้มเสียงกลับกันเป็นเหล็กเหมือนกั้นจมูกแล้วก็หนูแย้มเสียงเหมือนกั้นจมูกแล้วก็
อ่ะ หนูยิ้มบอกได้ไหมคะ หนูแย้มเป็นหวัดนะคะ
ซื้อน้ำไหมซื้อน้ำไหม
Garden by the Bay ที่เราจะไปเป็นเหมือนสวนค่ะสวนสาธารณะเหมือนเป็นสวนของต้นไม้เขาจัดดอกไม้ต้นไม้ได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ใต้สะพานอันนี้คือใต้สะพานนะหนูยิ้มหนูแย้ม ดูสิใต้สะพานนะที่เราเดินมาเนี่ย ก็จะมีของขายเต็มเลยอุ้ยมีเชอรี่ด้วยเหรอ โหนั่นเป็นเชอรี่นะ
มีเชอร์รี่สีแดงกับเชอร์รี่สีเหลือง
อ๋อเชอรี่สีแดงกับเชอรี่สีเหลืองเหรอคะ
เหลืองแดงอม
โห นี่มะพร้าวเป็นลูกๆเลยเนาะ
เอาเปล่าเราซื้อน้ำเนาะขวดหนึ่งเนาะ
อืม
ดีไหม ไม่เอาน้ำมะพร้าว
น้ำ
แล้วแต่ป้าเลยนะ
โอ้ นี่คือเซเว่นเหรอแม่ปุ๋ยเห็นป้ายเซเว่นด้วย
ใช่
เรายืนรอตรงนี้เนี่ยแม่ปุ๋ยเห็นป้ายเซเว่นนี้เหรอคือเซเว่นวันนี้คนเยอะจริงๆค่ะเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อบอมนะคะดูแผนที่แล้วเราจะเดิน จากสถานีเมอร์ไลออนไปการ์เด้นบายเดอะเบย์ใช้เวลาในการเดินนะยี่สิบสามนาที
ก็ประมาณโลนึงอ่ะ
ประมาณกิโลนึง แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมบอกว่าจะลองเดินดูก่อน จะลองเดินดูก่อนนะคะ
ถ้าไม่ไหวก็หาย
ถ้าไม่ไหวก็หาเรียกแท็กซี่โอเคไหมคะโอ้มีที่ได้สกูตเตอร์ด้วยไม่ใช่สกูตเตอร์โรลเลอร์เบด งั้นเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจบคลิปเมอร์ไลออนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย